ก็คือสวัสดีนะคะ ก็คือวันนี้พวกเรามาทำอะไรกันอยู่ เอ้ยแก้วตาอย่าหนีดิ ไม่น่าจะเป็นคลิปแบบยาวๆนะคะ นู่นนู่นนู่นแป๊บหนึ่งดูก่อนนู่นนะดูนะ อันนี้ฝนตกด้วยนะ โหทุกคน อันนี้แบบตกใจมากเลยเมื่อกี้ใช่ไหมแก้วตา
ใช่
โอ้ อันนี้วิวสวยมากเลยนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันนะ
ว้าย ทุกคนเห็นไหมหมาจก
เออโอ้นู่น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  อ่ะ นู่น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 มันทะเลาะกัน มันไปไหนแล้ววะ โอเคนะ
มาฟังดิ
โอเค กลับมากันเลยนะแล้วน้องจะใส่เอฟเฟกต์แล้วนะคะโอ้โห มีเฉาะมาเลย
ฝนตกจริง
ใช่ค่ะฝนตก
ๆฝนตกจริง
เออมันต้องบังก่อน ต้องบังนะไม่งั้นมันหลุด โอ้ยอย่าบังดิ เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์ใหม่นะฮะ
เรียนเรียน
อันนี้มันได้แค่คันเดียวอะ
ใช่ เร็ว
เก่งแค่สักครั้ง ยังเอฟเฟกต์อยู่นั่นแหละ โอเคมันใกล้จบแล้วว่ะ
มันใกล้จบแล้ว
ฟังนะคะแล้วนะคะอุ้ย โน่นนะมันทะเลาะกันอะ
อือหือมันเห่าสุดๆร้อนๆเลยค่ะทุกคน
โอ้ยมือสวยมากเลยอะมึง
หนา จริงด้วย
อย่าปิดดิ
ถ้าจบแล้วก็ปิดเลย
ก็จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย